สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภาสร ขำประเสริฐนะคะ นักศึกษาสาขาการตลาดค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงโครงงานสหกิจนะคะ เรื่องป้ายแสดงขั้นตอนการติดต่อฝ่ายบริหารศูนย์การค้าค่ะ ก็คือจากที่ดิฉันได้ไปฝึกที่ บริษัท เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ หรือที่จะรู้จักในนาม เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานค่ะ ก็ในการปฏิบัติงานทุกๆวันนะคะ จะปฏิบัติงานในช่วง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และจะรับทำแจ้งทำการในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งถึง สี่โมง พบปัญหาก็คือลูกค้าไม่ทราบขั้นตอนในการติดต่อ ทำให้เกิดปัญหาในการล่าช้าทั้ง เจ้าหน้าที่และก็ตัวลูกค้าเองนะคะ ซึ่งวิธีการดำเนินการแก้ปัญหาเนี่ย เราแก้ปัญหาโดยการที่นำปรึก นำปัญหาไปปรึกษาพี่เลี้ยง แล้วนำเสนอว่า ทำโปสเตอร์ดีไหม เพื่อที่จะให้คนที่มาแจ้งทำการเนี่ยได้อ่านได้เห็นกันทุกคน ซึ่งในการทำโปสเตอร์จะต้องศึกษาข้อมูล แล้วก็ ศึกษาวิธีการออกแบบรวมถึงโปรแกรมที่ใช้งานค่ะ ซึ่งเราเลือกเป็นโปรแกรม Canva นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราออกแบบแล้วเนี่ย เราจะต้องติดตั้งโปสเตอร์ แล้วก็ติดตามผลค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการออกแบบนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องรวบรวมข้อมูลว่า ในการติดต่อศูนย์การค้าเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ อย่างที่สองคือการออกแบบโดยใช้โปรแกรม Canva ซึ่งในการออกแบบเนี่ยเรานำสีแดงที่เป็นสี character ของ The Mall นะคะ มาใช้ในการเป็น Inspiration ในการออกแบบนะคะ และก็มีการใช้ภาพ ประกอบเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็ หลังจากที่เราทำโปสเตอร์ออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยทำการปริ้นติดตั้งหน้าห้องทำการเลยค่ะ ในส่วนของการประเมินผลนะคะ เราจะทำแบบสอบถามผ่าน Google Form ค่ะ แล้วก็ ทำ คิว อาร์ Code ออกมานะคะ และให้ลูกค้าสแกนเพื่อตอบแบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ ลูกค้า ประเมินให้อยู่ในระดับ สี่ นะคะ สี่ จาก ห้า คะแนนค่ะ หลังจากการติดตั้งโปสเตอร์แล้วเนี่ย ลูกค้าสามารถติดต่อได้เป็นขั้นตอนมากยิ่งขึ้น ลดเวลาในการติดต่อ แล้วก็ ทำให้เจ้าหน้าที่สะดวก มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ สำหรับน้องๆนะคะ คนไหนที่อยากสนใจอยากจะฝึกงานที่นี่ พี่ก็ขอแนะนำว่าที่นี่พี่ๆเขาเป็นกันเอง มีสวัสดิการที่โอเคนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อ ข้อมูลหรืออัปเดตข่าวสารได้ที่ The Mall Life Store งามวงศ์วานค่ะ